องค์การบริหารส่วนจังหวัด Saraburi ร่วมกับสโมสร Rotary Saraburi และสโมสร Rotary ในภูมิภาคต่างๆและสมาคมทันตแพทย์เอกชนไทยได้จัดโครงการหน่วยแพทย์และทันตแพทย์เคลื่อนที่เพื่อบริการให้แก่พี่น้องประชาชนในเขตอำเภอบ้านหมอและเขตอำเภอใกล้เคียงโดยมีพี่น้องประชาชนมาขอรับบริการในการตรวจสุขภาพช่องปากและใส่ฟันปลอมมากกว่า 200 รายและมีการตรวจสุขภาพในด้านอื่นๆอีกประมาณ 2,000 ราย ประชาชนและผู้สูงอายุในเขตอำเภอบ้านหมอจังหวัด Saraburi และเขตพื้นที่อำเภอใกล้เคียง เข้ารับการตรวจสุขภาพทั่วไปและการตรวจสุขภาพช่องปากโดยเจ้าหน้าที่และแพทย์จากสมาคมทันตแพทย์เอกชนไทยที่มาตรวจบริการรักษาโรคในช่องปากและใส่ฟันปลอมให้กับประชาชน โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีความขาดแคลน ซึ่งการจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ครั้งนี้จัดขึ้นที่สนามกีฬาบ้านหมอจังหวัด Saraburi
สโมสร Rotary Saraburi ได้ตระหนักและได้เห็นถึงความสำคัญสุขภาพอนามัยของคนในจังหวัด Saraburi จึงได้ร่วมกับสมาคมทันตแพทย์เอกชนไทยสโมสร Rotary ชลบุรีได้ทำกิจกรรมดูแลสุขภาพร่างกายและช่องปากสโมสร Rotary Saraburi ได้ตระหนัก ถึงสุขภาพของประชาชนชาวจังหวัดชลบุรีโดยเฉพาะในเขตอำเภอบ้านหมอจึงได้ดำเนินการโครงการหน่วยแพทย์และทันตแพทย์เคลื่อนที่เป็นครั้งที่สอง
องค์การบริหารส่วนจังหวัด Saraburi เห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการอันเกี่ยวกับสุขภาพพลานามัย ของประชาชนในพื้นที่จังหวัด Saraburi ที่เห็นเป็นการ มีสุขภาพที่ดีของประชาชนโดยทั่วไปในจังหวัด Saraburi โดยเฉพาะในเขตอำเภอบ้านหมอ ในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัด Saraburi ขอขอบคุณ
โครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่บริการประชาชนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัด Saraburi ร่วมกับสโมสร Rotary Saraburi และสโมสร Rotary เครือข่ายต่างๆและสมาคมทันตแพทย์เอกชนไทย ได้มีการจัดทำโครงการขึ้นเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชน ในด้านของการมีสุขภาพช่องปากที่ดีให้ช่วยเหลือตัวเองได้โดยไม่เป็นภาระแก่ลูกหลานและสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขเช่นการถอนฟันการรักษารากฟันการขูดหินปูนอุดฟันใส่ฟันปลอมบางส่วนและใส่ฟันปลอมทั้งปากรวมทั้งการตรวจรักษาโรคทั่วไป
ไม่ถึงเนาะ เด็กเนี่ย เราว่า50 กว่า
เฮ้ยไม่มีไม่ใช่ ไอ้สำลี
ก็ทานข้าวต้มอย่างเดียว
นะครับตอนนี้
จ้ะ ตอนนี้ทานได้ข้าวแข็งข้าวเขิงได้ทุกอย่าง เพราะว่าเคยใส่ฟันปลอมมา
ใส่ ไงที่ได้
ก็สบาย เขาใส่เหมาะมาตั้งแต่วันมาลองแล้ว อย่างที่เขาให้ฟันมาใช้นะป้าก็เลยรีบจองเลยป้าอยากได้
ปากเลยไหมครับ
ทั้งปาก
นะครับ เมื่อก่อนในทานอาหารเป็นไงบ้างครับ
ก็กล้ำกล้ำกลืนเลย
แล้วตอนนี้มีฟันแล้วเรารู้สึกไงบ้าง
ฮะ
ตอนนี้ได้ฟันมาแล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจเหมือนกันเนี่ย
ฮะ
ก็ดีใจ
ครับผมจากเมื่อก่อน
จะได้กินได้เคี้ยวอะไรได้มั่ง
ก็ ยังไม่รู้จะเป็นยังไงเลยนะ <laughs>
แล้วเมื่อก่อนการทานอาหารนี่เป็นไงบ้างการกินข้าว
มันก็เคี้ยวข้างเดียวอ่ะมันมีฟันอยู่ข้างเดียวกรามสุดยังอยู่ค่ะขอบคุณมากที่มาใส่ฟันให้ <laughs>
ทั้งนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัด Saraburi สโมสร Rotary Saraburi และสมาคมทันตแพทย์เอกชนไทย ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการที่จะให้ประชาชนนั้นมีสุขภาพช่องปากที่ดี และมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บป่วย ดังนั้นจึงได้มีการจัดทำโครงการออกหน่วยบริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ อีกทั้งในปี 2554 นี้เป็นปีมหามงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษา ซึ่งพสกนิกรทุกหมู่เหล่าต่างพร้อมใจกันร่วมกันทำความดีเพื่อร่วมเทิดพระเกียรติ และการจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ครั้งนี้ในจังหวัด Saraburi ก็เป็นครั้งที่ 2 ซึ่งมีประชาชนมาตรวจสุขภาพช่องปาก การตรวจรักษาโรค รวมทั้งการตรวจสุขภาพทั่วไปรวมแล้วกว่า 2,000 คน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด
นะครับสมาคมทันตแพทย์เอกชนไทย และสโมสร Rotary นะครับที่ได้เล็งเห็นความสำคัญถึงสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชนนะครับโดยการจัดหน่วยแพทย์นะครับมาให้บริการทางการแพทย์และทันตกรรมนะครับให้กับพี่น้องประชาชน ชาวอำเภอบ้านหมอนะครับโดยที่นะครับเราก็มีผู้สนับสนุนในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด Saraburi ท่านนายกเฉลิมวงศ์ไพรท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองขีดขินนะครับที่ให้การสนับสนุนในพื้นที่ นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นี่เป็นสิ่งที่ เราได้เล็งเห็นแล้วว่านะครับถ้าเราจะหวังพึ่งบริการจากภาครัฐเพียงอย่างเดียวนี่ในการที่จะดูแลสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชนนี่ก็คงจะต้องกินเวลาแล้วก็รอเวลานะครับการที่มีภาคเอกชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาคมทันตแพทย์เอกชนไทยนี่มาเติมเต็มในสิ่งเหล่านี้นี่นะครับก็จะทำให้การเข้าถึงบริการนะครับในการที่จะดูแลสุขภาพอนามัยนี่นะครับช่วยเติมเต็มภาครัฐได้เป็นอย่างดี
เราจะมุ่งเน้นสุขภาพพลานามัยของประชาชนเป็นหลัก เพราะฉะนั้นโครงการของเราเนี่ยจะลงให้กับประชาชนที่ขาดโอกาส หรือเป็นผู้ที่ยากไร้ แล้วก็โครงการฟันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในการที่เป็นสุขภาพเบื้องต้นที่สำคัญของแต่ละบุคคล ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารการอะไรเนี่ย ถ้าเกิดฟันเราไม่ดีแล้วเนี่ยมันก็เป็นอุปสรรคในการบริโภคอาหารนะคะแล้วก็เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตประจำวัน การจัดครั้งนี้เราจึงจัดขึ้นเพื่อตอบสนองหรือบริการให้กับชุมชนในจังหวัด Saraburi ซึ่งในครั้งนี้เราก็จัดที่อำเภอบ้านหมอสนามกีฬาณวันนี้นะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นวัตถุประสงค์ที่มาที่ไปของ
โอกาสที่หน่วย
คนจะสร้างอะไรได้
ประเทศไทยนี่มันเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งถ้า ทุกคนมองว่าเชื่อว่าต้นไม้ต้นนี้มันเหี่ยวแห้งมันจะตายแล้วแล้วเราก็ถอดอกถอดใจไปหมดแล้วที่จะไม่เริ่มต้นใส่ปุ๋ยไม่รดน้ำมันวันหนึ่งมันต้องตายแน่ๆนะครับแต่ถ้าเราเชื่อมีความหวังว่าต้นไม้ที่มันกำลังเหี่ยวเฉาเนี่ยมันจะโตได้ถ้าเราหมั่นเอาใจใส่หมั่นรดน้ำหมั่นพรวนดินหมั่นใส่ปุ๋ยผมก็เชื่อว่ามันจะต้องกลับมางอกงามใหม่ได้นะครับ
ปลุกพลังบวกในตัวคุณ เปลี่ยนประเทศไทย เริ่มต้นที่ตัวคุณก่อน
ทั้งหมดเป็นการรายงานสถานการณ์ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันในช่วงต่อไปสวัสดีครับ
นะคะก็เป็นการเฉลิมฉลอง เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบรอบ 84 พรรษานะคะซึ่งโครงการนี้ต้องกล่าวย้อนกลับไปก่อนในปีพ.ศ. 2552 ซึ่งเราจัดในที่อบต.ดาวเรืองนะคะและครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ที่เราลงให้กับในพื้นที่ในจังหวัด Saraburi ซึ่งเรามีวัตถุประสงค์องค์กร Rotary เนี่ยเป็นองค์กรบำเพ็ญประโยชน์เราจะมุ่งเน้นสุขภาพพลานามัยของประชาชนเป็นหลักเพราะฉะนั้นโครงการของเราเนี่ยจะลงให้กับประชาชนที่ขาดโอกาสหรือเป็นผู้ที่ยากไร้แล้วก็โครงการฟันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในการที่เป็นสุขภาพเบื้องต้นที่สำคัญของแต่ละบุคคลไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารการอะไรเนี่ยถ้าเกิดฟันเราไม่ดีแล้วเนี่ยมันก็เป็นอุปสรรคในการบริโภคอาหารนะคะแล้วก็เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตประจำวันการจัดครั้งนี้เราจึงจัดขึ้นเพื่อตอบสนองหรือบริการให้กับชุมชนในจังหวัด Saraburi ซึ่งในครั้งนี้เราก็จัดที่อำเภอบ้านหมอสนามกีฬาณวันนี้นะคะซึ่งนี่ก็เป็นวัตถุประสงค์ที่มาที่ไปของ
โอกาสที่หน่วยแพทย์เคลื่อนที่จะมาอย่างเงี้ยมันง่ายไหมครับ
โอ้ค่อนข้างยากค่ะเพราะว่าหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เนี่ยจะบริการทั่วประเทศไทยซึ่งจะวนเวียนกลับมาในจังหวัด Saraburi เนี่ยค่อนข้างยากจากที่ผ่านมาเนี่ยกว่าจะกลับมาจังหวัด Saraburi ได้เนี่ยก็ต้องเป็นต้อง2 ปีจึงจะเข้ามาในจังหวัด Saraburi นะคะคราวนี้ในส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกอบจ.